มึงถึงไม่เลือกจะฟังเสียงใครเลยนอกจากเสียงเมียมึงที่บอกว่าตัวเองไปนอน
ปากที่สับ
ที่รักไปอาบน้ำเนี่ยมึงฟังแต่เสียงเมียมึงไงมึงไม่ฟังเสียงเพื่อนเสียงน้องเสียงพี่หรอก
มันจะเอาผมมันจะเอา
เรียกกูมันเรียก
ที่ไหนที่ไหนที่ไหน
คุณเอากล้องส่องกี่คน กี่คนกี่คนกี่คนคุณเร็วๆกี่คนกี่คนคุณ
หมายว่ามันเกเรเหรอ
ลงไปส่องกล้องสิไอ้ควายดูให้หน่อยกี่คน อุ้ยเฮียปีนดูซะด้วยเนี่ยกูลงเองก็ได้ทั้งนั้นอะ
เพิ่งบ้ามซัมเบ้เลยว่ะวัดโซน
ไอ้เหี้ยตอนกูเบิกรถไว้ให้น้องใช้นี่นายกมาขึ้นรถกูไม่ได้สัตว์
7 8 9 10 11 12 13 14 15 16
หายไปเนี่ยพี่ก๊อต
กี่คน
หายป่ะไม่รู้แต่โคตรเยอะ
เพื่อนอยู่บ้านหมดเลย
25 คนใช่ปะ ฟังเพื่อนเดี๋ยวกูฝากหาคนพิมพ์ดักแชทแท็กกูหน่อยการกินดังออกตู้แล้วอยู่หน้าเดอะโดม25 คนกำลังเซ็ตรถ
หน้าบ้านพี่
มัน
เกียร์บอกให้หน่อยครับเกียร์บอกให้หน่อยมัน standby เซ็ตกันแล้วกำลังคุยกันอยู่25 คน confirm จำนวนเป๊ะ
อีกทีพี่แม่งเสียงดัง
ใครจัดคอนเสิร์ตแถวนี้วะไอ้สัตว์
ๆก็เอาดักจับคนเมาอะไรเขียวไหม
ขอบ้านดีกว่าพี่
อยากได้บ้านนะอยากได้บ้านนะโอเค
ผมขอตอมอได้ไหม
เอาได้ไปเลยไปเลยบิลลี่ไปเลยครับยังทันครับยังทันยังทัน เมื่อกูลงไปปะแล้วเราลงรถแล้วเล่นแม่งเลย
อยู่ไหนพี่
กูขอยิงให้นะมึงลงไปเล่น
พี่เฉินผมรอ
ไม่เดี๋ยวกูยิงให้มึงก็เอาบาเชลงไปสับ
กลุ่มใหญ่กลุ่มใหญ่กลุ่มใหญ่อยู่หน้าบ้าน
ไม่เกียร์บอกให้มันเติมของให้เรียบร้อยแล้วเกียร์พวกกากินังกำลังจะออกแล้วนะ25 คนกำลังจะออกแล้วเกียร์ เอาให้ไวนะมันกำลังจะออกกันแล้วนะกูบอกก่อน มันขึ้นรถหมดแล้วมันขึ้นรถหมดแล้วมันขึ้นรถหมดแล้ว กูหมั่นไหวคุณขับลงไปเอาวะไอสัตว์เมื่อกูสองคนไอเหี้ย
ไม่ได้ไปไม่ได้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 ไปบ้านไม่ได้เลย
ใจเย็นเดียวเพื่อน
เฮ้ยก๊อตวิชั่นเหมือนครับบอกไปช่วยเพื่อนว่ะ
วิทย์อะไรก็ไม่สนนะพี่ตำรวจมันเอาผมไม่อยู่เลย
เหี้ยของจริงว่ะ
ไม่หากันอยู่วะคิโนลินน่ะ
นาน
มันเพิ่มเวลาปะวะ
มันเข้าตู้ยากเย็นจังวะ
ไอ้ตีมันเอาให้นัด
เฮ้ยแต่กูสังเกตดีรถกับกีนังแม่งแรงทุกคันเลยนะ แลมโบแม่งวิชั่นแม่งแต่ละคันที่แม่งเลือกรถมาได้ดีชิบหายเลยสัตว์
เกียร์พระรามแปดหน่อยครับเกียร์พระรามแปดหน่อย
พระรามแปดขึ้นเส้นพระรามแปดมาเลยพี่
ขึ้นมาเกียร์หน่อยขึ้นมาเกียร์หน่อยคันนึง
แม่งขึ้นมาดีสัตว์กูอยากเจอแม่งชิบหายเลยว่ะคุณเอาปะเมื่อกูสองคน
กูกลับไปบอกเพื่อนให้
ต้องเติมน้ำมันนะ
ไม่เดี๋ยวกูลงไปกูยิงมันแล้วมึงลงไปเอามาดิ
ไอพี่ไกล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 มากไกลมาก
เฮียกูจะไปนอนแล้ว
มาเซ่
อยู่ผมอยู่เลน
ดูของเดี๋ยวดูของ
ผมอยู่เลนขวาฝั่ง
เจ็บเมื่อกี้ของกูเต็มตัวเลย
โดมอะเลนขวาฝั่งเดโดม
สี่บูด้วยเพื่อน ไอ้เจ้าที่หาย ไอ้ขอโทษ
มนุษย์ข้างหน้าไม่มีใช่ปะ
มีฮอตาม
กูโดนระดม กูโดนระดมกูโดนระดม โอ้ยคุณโดนโดม
เดอะโดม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 
ไม่มีตำรวจไปสองคันนะก๊อตสามคัน
โดมโดม
ยี่เสือก่อยกูนี่มีจ่อยกู
เฮ้ยมาแดงมาแดงมา
จบ
คันแดงหายจากบ้านฟินฟินสับไปเพื่อน
อย่าเพิ่งรีบถีบเลยเฮ้ย
มาเลยมาเลยเดี๋ยวโดมมาเลยพวกมาเลยเดี๋ยวโดมมาเลยตอนนี้มาเลยมาเลยมาเลยเดี๋ยวโดมมาเลยมาเลยเดี๋ยวโดมมาโดม
ยิงถือว่าวะ
ที่พวกผมช่วยก๊อตอยู่หน้าบ้านพี่
ยิง
โดนยิงบนสะพาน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 
มาเลยเดี๋ยวโดมพี่ภาคคนกลัวสู้ได้
พี่ลอยอยู่ไหนอ่ะพี่ลอยมาดิ
หน่วยมาเล่นนี้
ให้พี่หน่อยมาให้พี่หน่อยมา
สับ
สับไปแดกสับไปเล่นไป
เล่นหน่อยพี่หน่อยเล่นพี่หน่อย
แดกแดกแดกไปอุ้มศพแดก
กูยังไม่
ให้ไวเปลี่ยนให้ไวเปลี่ยนให้ไว
ข่วยเฮ้ยโดนเบิ้ลพอดีหน้า
ไอ้หน่วยสับ100 ทีปะเนี่ย
เอาปืนเอาปืนไว้เอาปืน
มาให้
ขึ้นมือไว้
ขึ้นมือไว้ขึ้นมือไว้ขึ้นมือ
สร้างความหวานเพิ่มความหวานเพิ่มความหวานหน่อยเพิ่มความหวานหน่อยนี่ต้องอย่างนี้ต้องแบบนี้
ปืนหลัก
ปืนหลักไปอุ้มปืนหลักอุ้มมาคนนึง
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยเขามาเขามาแล้วเขามาแล้วเร็วเร็ว
เข้ามาแล้วเข้ามาแล้วดีแหละจะได้มัน
เล่นเลยเล่นเลยเล่นเลยล่วง
เฮ้ยดึงมาถอยมาโซนนี้ถอยมาโซนนี้
เล่นด้วยกันเล่นด้วยกัน
ก็อยากมันมันอ่ะ
ลงเล่นส่วนเราล่วงเองล่วง
เล่นด้วยกันหลงเรือเขาหลงเรือ
รถพี่หลง
มีขึ้นมาพี่
สวยเพื่อนมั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 น
ถอยมา
เอาเรือล่วงมาเรือล่วง
ล่วงนะกูล่วงนะกูล่วงนะ
เฮ้ยเหี้ยมันมา
ล่วงล่วงล่วงอีกล่วงอีก
เฮ้ยเกาะกูมาข้างหลัง
มัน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 อย่างนี้แหละมันต้องแบบนี้
ไปไปไปล่วงล่วงไหวมึงไหวกันกันมึงไหว
ที่กูอยากให้เราแพ้ไฟว่ะที่เราแพ้ไฟเนี่ยวะกูอยากแพ้ไฟว่ะเฮ้ยเอ้ยแพ้ไฟดิถ้ามึงแพ้ไฟสนุกแน่กูบอกให้แพ้ไฟดิ
หนีจะหนีล้มล้มล้มโอ้โหล้มมือขาตายล้ม
ไปตีล้มไปตีล้ม
ดันไปอีกดันไปดันไป
แพ้ไฟดิพุ่งแพ้ไฟดิพุ่งแพ้ไฟดิกูบันแน่แพ้ไฟดิแพ้ไฟ
กูล้มกูล้มกูล้ม
แพ้ไฟถ้ามึงพุ่งแพ้ไฟสนุกแน่
ล้มเหมือนกัน
แพ้ไฟจริงกูอยากโดนหอเหี้ยกูเบื่อชิบหาย
เล่นเป็นกลุ่มกันกินเล่นเป็นกลุ่มกินเล่นเป็นกลุ่ม
ไหนไหน
เล่นกลุ่ม
โดนห่อสิพุ่งแพ้สิแพ้ไฟสิแพ้ไฟสิแพ้ไฟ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 สิจะได้ประมาณแพ้ไฟดิแพ้ไฟดิแพ้ไฟดิฉันอยู่นี่ฉันอยู่นี่เพื่อนฉันอยู่นี่
ไหวชิว
มันเว้ย
ให้กูเก็บปืนเข้าให้ เฮ้ย หาฟังกูมาแชร์มาเล่นได้เปล่าพี่วินดูตัวกูโรบิก
กูหลุดว่ะ
กดดิกดดิ
ขึ้นหน่อยได้ปะ
มันแล้วเว้ย
โรบิก
ขึ้นหลังไฟช่วยกูได้ไหม สักคนนึง
ทิ้งศพทิ้งศพพี่เบิร์ดทิ้งศพแล้วตีพี่เบิร์ด อุรุตกูอุรุตกู
มันเว้ยมันเว้ย ต้องอย่างนี้แหละมันเว้ย
แต่สองแต่สองอุแต่อุรุแต่สอง
มันเว้ยอย่างนี้แหละมันเว้ย
ฮัลโหลฮัลโหลกูล้มกูล้มกูล้ม
เอ้ยกูต้องยอมต้องการอย่างนี้แหละอย่างนี้แหละมันเว้ย
กูตก
จะตีเรียกทำไมคนดูก็กูเบื่อไอ้เหี้ย กว่ามันจะออกไวอะเซ็ตเหี้ยต้องอย่างนี้แหละมัน
อุรุล่วงอุรุล่วง อุรุตกูแต่อุรุตั้งหลังพี่มึกดูหน่อยอุรุข้างหลัง
เออ
ดีพี่ต่อ
อุรุอันนี้
จับไปส่งเบอร์พี่ต่อพี่ต่อเล่น
อุรุล่วง
เออต้องอย่างนั้นต้องอย่างนี้แหละ
ไม่พี่บินกูไม่เล่นนะ
มันจะได้มันหน่อย
ไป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 เบิร์ดเบิร์ด
มีมีดไหมมีมีดไหมสวย เดี๋ยวดิ
อุ้มไปอุ้มไป
นี่แหละนี่แหละ
อุ้มมาอุ้มมาเดี๋ยวอุ้มมา
ต้องไปภาพอย่างนี้บ้างต้องไปภาพอย่างนี้บ้างไอ้เหี้ย ต้องไปภาพอย่างนี้บ้างมัน
อย่าเพิ่งปล้น
เหลือยังเหลือมึงฟังกูยังเหลือ
มึงเล่นให้หมดก่อน
ยังเหลือตรงนี้ยังเหลือตรงนี้เพื่อนมึงอย่าเพิ่งปล้น
ไม่ต้อง
มึงปล้นเหลืออยู่
นี่แหละอย่างนี้แหละสนุก
แอตตาข้างหลังแอตตาข้างหลังใจหมดแล้ว โทษโทษโทษเพื่อนนะ
คนเกิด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 ดิ
เกิดปะใจเย็นพอไฟไม่
ไม่ยิงแล้วนะไม่ยิงแล้วนะมีดเบิร์ดมีดเบิร์ดมีดเบิร์ด
ตาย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 
ไหวจ้า